สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ 4 ประตู Ranger XLS นะครับ เป็น 4 ประตูที่ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งของ Ford เราเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนะครับ การตกแต่งและคุณภาพของตัวรถนะครับ เรียกว่าดีมากๆเลย ราคารถจัดจำหน่ายอยู่ที่ 924,000 บาทตอนนี้ อันมีโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 799,000 บาทนะครับ หรือลูกค้าเลือกเป็นแบบโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งจัดเต็มพร้อมกับแบบส่วนลดด้วยนะครับ อันก็มีให้นะครับ คันนี้เราตกแต่งเป็นชุด Wide Body Raptor เป็นชุด Raptor ที่มีขนาดใหญ่กว่าชุด Raptor ทั่วไปนะครับ เรียกว่าโดดเด่นและนิยมมาก ๆ เลยสำหรับตอนนี้กับชุดแต่ง Wide Body Raptor เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่าเจ้า XLS คันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง หวังว่าเพื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งสำหรับท่านผู้ชมนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าเรามีการสับเปลี่ยนใส่ชุดแต่งชุด Raptor นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวอักษรคำว่า Ford FORD แบบนี้เลยนะครับ ตัวอักษรเนี่ยนะครับจะเหมือนกับรุ่น Raptor เลยนะครับ ที่พิเศษก็จะมีเพิ่มในส่วนของไฟ LED 3 ตำแหน่งด้านบน คันนี้เราเลือกไฟแบบสีส้ม ก็จะทำให้กระจังด้านหน้าของเราดูโดดเด่นเวลาขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน จุดต่อมาไฟหน้า เราได้โคมไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเป็นแบบ LED มาให้แล้ว มีเส้น Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้ รวมถึงระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ หรือไฟหน้าออโต้นั่นเองมีมาให้ครบถ้วน ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมระบบหักเลี้ยวที่พวงมาลัย ไฟตัดหมอกติดให้อัตโนมัติตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้ดีมากๆ พร้อมกับชุดกันชนด้านหน้า เราถอดชุดเดิมออกใส่ชุดที่เป็นชุด Raptor ทำสีเป็นดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินมีห่วงลากจูงมาให้ 1ตำแหน่ง ตัวนี้เป็นชุดด้านหน้านะครับ ส่วนตัว Wide Body ก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของแก้มด้านหน้าทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ที่มีการโป่งที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ขนาดก็เทียบเท่ากับตัวรุ่น Raptor เลยนะครับเนี่ยครับถ้าเราจะเห็นนะครับ ตัวด้านข้างของตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวครีบระบายความร้อนด้านข้างตัวทรงแบบเดียวกับ Raptor พร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นทรง Raptor ล้ออัลลอยเดิมของเขาขนาด 17 นิ้วรุ่น XLS เราเปลี่ยนใหม่ใส่ล้อแม็กขอบ 20 นิ้ว คันนี้เราเลือกล้อแม็กของ Oasis นะครับ เป็นลายสีดำเงา แล้วก็จะมีการทำเส้นไฮไลท์นะครับ เป็นแบบสีเงิน เป็นตัดแบบสีเงินแบบนี้ เป็นตัวก้านตัว Y ของ Oasis ขอบ 20 นิ้ว จับคู่กับตัวยาง d e c e n t ที่เป็นยาง All Terrain ยาง AT นั่นเอง สเปคยางอยู่ที่ 275/55 R20 ขอบ 20 นะครับ ตัวดอกยางเนี่ยก็สามารถรองรับการบรรทุกได้ วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระทางลูกรังนะครับ ระบบเบรกเรามี ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก ความปลอดภัยเรียกว่าครบถ้วนเลย ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรกให้นะครับ กระจกมองข้างปรับเลนแบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้าง บันไดรถมีมาให้เพราะรถฟอร์ดของเราเป็นรถยกสูงนะครับในการก้าวขึ้นหรือก้าวลงเรียกว่าสะดวกสบายมากๆ เพิ่มเติมในส่วนของราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วน กันสาดบังลมทั้ง 4 ตำแหน่งที่เราติดตั้งเพิ่ม รวมถึงรองเบ้ามือจับคันนี้เราเลือกเป็นแบบสีดำเงาเพื่อที่ว่าจะ match กับตัวสีผิวของตัวรถที่เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝาถังน้ำมันของเรานะครับก็จะมี ขนาดที่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว wide body ด้านท้ายของตัวรถของเรานะครับ ชนิดน้ำมันนะครับ เติมดีเซลนะครับ ถังน้ำมันจุได้ 80 ลิตร มีติดสติกเกอร์ Raptor ด้านข้างเพิ่มเติม ชายบันไดเดิมๆจากโรงงานมีมาให้ รวมถึงขอบกระบะ liner ทั้ง 3 ด้าน ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีไฟท้ายตัวนี้ไฟท้ายเดิมๆจากโรงงาน จะเป็นหลอดแบบฮาโดรเจน ไฟเบรกดวงที่ 3 กล้องมองหลังมีมาให้จากโรงงานนะครับ และคันนี้ติดในส่วนของอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะครับ ก็จะทำเป็นแบบสีดำเงาแบบนี้เลย รวมถึงกันชนท้ายมีมาให้ จากโรงงานนะครับเนี่ยครับภายนอกของตัวรถที่แต่งชุดแต่ง Wide Body Raptor ภายในของตัวรถความปลอดภัยนะครับ มีถุงลมนิรภัยมาให้ถึง 6 จุดด้วยกันเข็มขัดนิรภัยด้านหลัง 3 ตำแหน่งนะครับ ช่อง power outlet ด้านหลังก็มีมาให้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับ ตัวเบาะหนังรอบคันเลยนะครับคันนี้ ฝั่งผู้ขับขี่ตัวเบาะปรับทิศทางได้ 6 ทิศทางนะครับ และก็ที่สำคัญเลยพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะครับ ควบคุมได้ง่ายแม่นยำ และก็ปรับตำแหน่งของตัวพวงมาลัยได้ 4 ตำแหน่ง หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลหน้าจอกลางเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้ง่ายนะครับ แสดง Google Map ที่หน้าจอก็ได้นะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติของเรา 6 สปีดคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ของเราคันนี้นะครับ ก็เรียกว่าพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับ สามารถขับขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันใช้ในครอบครัว หรือใช้ในการท่องเที่ยวกับตัวรถกระบะฟอร์ดคู่ใจพร้อมการตกแต่งหล่อแบบนี้นะครับอั๋นฟอร์ดนะครับมีบริการแต่งให้ครบจบในที่เดียวให้ได้เลย พร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ออกรถตอนนี้นะครับได้รถไว้ใช้งานก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับก็ยังไงก็ให้อั๋นเป็นนะครับ guideline ในการแนะนำโปรโมชั่นการตกแต่งต่างๆ ได้เลยนะครับ พร้อมบริการส่งรถให้ถึงที่ทั่วไทยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ